Late Night Game
เอาละครับ กลับมาที่ Late Night Game นะฮะ เรายังคงคุยกันเรื่องดราม่าจากซีเกม นี่มันการแข่งขันกีฬาหรือละคร <laughs> ทำไมมันมีดราม่าตลอดเวลาอ่ะมาว่ามามันยังมีอะไรอีกเห็นเรื่อง e-sport ใช่ไหม
ดราม่าเยอะเกินเออนะคะ เอาจริงๆเรื่อง e-sport เนี่ยคุยกันมายาวนานแล้วนะคะ
ฮะ
เพราะว่าสรุปแล้วเนี่ยเจ้าภาพเขาก็มีการชิงชัยกัน หก เกมด้วยกันแต่ทีเนี้ยพอมา
โอเคฮะ
list รายชื่อเกมเนี่ยคอเกมส่วนใหญ่เขาก็ตั้งคำถามว่าเอ้ยเกมอะไรบางเกม
อืม
เพราะว่า
อืม
ครับ
มันก็ไม่ใช่เกมที่เป็นที่นิยม
อ
อืม
อ่ะอย่างบ้านเราก็ไม่นิยมอาเซียนก็ไม่ค่อยนิยมอ่ะดูนะ
ืม
เดี๋ยวหนู list ให้ฟัง
จ้ะ
ครับ
Attack Online สอง พี ยู บี จี Mobile นี่โอเค พี ยู บี จี Mobile โอเคนะคะ
โอเคพับ
อา
จี
Wild Rift Valorant อันนี้ยังโอเค
อืม
อ่าฮะ
Crossfire Mobile Legends นี่คือ หก เกมนะถ้า
อ่าฮะ
จริง ๆ แล้วเนี่ย มันยังขาดเกมที่ควรจะเอามาบรรจุในการแข่งขันที่
อ่าอ่า
ถ้าพูดชื่อพี่ ๆ น่าจะรู้จักอะ
ครับ
อือ ๆ
อย่าง FIFA Online สี่เนี่
อ่า
อา โอ
ยอะ
แน่นอนโอ้โหอันนี้
เค
รู้จักใช่ไหมเออ
อา โอเค FIFA
ผมพอสู้ได้อ่า
เออ
อืม <chuckles>
Dota อย่างเงี้ย
อาโอเคคุ้น
อ่าโอเคเคยได้ยินบ่อยแต่ไม่
Dota
คุ้นคุ้นครับ
เคยเล่นแต่แต่เคยได้ยิน
ใช่ไหมคะ มันเป็นมัน
อะฮะ
ฮะ
เป็นกีฬาที่เออเป็นเกมที่ค่อนข้าง worldwide
เป็นอ่
อะฮะ
เออ
า
อา
เนาะหรือที่สำคัญบ้านเราค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จเยอะอย่าง อาร์ โอ วี อันเนี้ย
อ่า อาร์ วี นี่ได้ยินบ่อยนะ
อะฮะ
หลายคนงงเลยว่า อ้าวทำไมไม่มี
ฮะ
อาร์ โอ วี อย่างโอ้ยจริงๆแถบอาเซียนบ้านเราเนี่ย
อ๋อ
เกมนี้ก็ได้รับความนิยมกันเยอะนะ
ฮะ เกม
อืม
เออ
เกมเกมที่เขาประกาศให้แข่งขันกันตัวไหนที่สร้างปัญหาที่สุดฮะ
อุ้ยถ้าดูแล้วนะคะ
ฮะ
มันมีเกมที่ชื่อว่า Attack Online สอง หรือว่า X-Shot จริง ๆ เกมเนี้ย สิบ ปีแล้วอะที่เขาเลิกเล่นกันไปคืออย่างบ้านเราอะส่งไป
เหรอ?
อ๋อ
แข่งนะคะ แล้วเราก็ต้องไปไปตามหาผู้ที่คร่ำหวอดในวงการที่อาจจะแบบอายุ
ครับ
สี่สิบ ปีมาแล้ว
คือเลิกเล่นไปนาน
อ๋
เอออะไรอย่างเงี้ย
แล้วเ
เอา
อ
พราะมันเป็นเกมเก่า
มาแบบว่า ติวเข้มน้องๆ
อ๋อ
อารมณ์เหมือนแบบว่าส่งแบบไปเอาเอามาริโอกลับมาแข่งใหม่อะไรอย่างงี้อารมณ์ประมาณนี้ป่ะฮะ
หรือว่า เตอร์ติสเตอร์ติสอะไรอย่างเงี้ยเออค่ะมันก็เลยทำให้เป็นดราม่าอีกเหมือนกันว่า
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะอ๋อโอเคโอเค
เฮ้ย แข่งขันซีเกมทำไมไม่เลือกเกมที่คนเขานิยมสนใจหรือว่ามันเป็นที่รู้จัก
อ่า อ่า
อ๋
แหม
อืม
อ
ก็ขนาด
สรุป อืม
หมากรุกยังเอาหมากรุกกัมพูชาเลยนะฮะ ก็ก็เข้าใจแหละก็เข้าใจก็
เข้าใจ
ค่ะ
เข้าใจฮะ
ๆ เข้าใจได้อยู่
มันก็พูดยากเหมือนกันเพราะว่าจริงๆอ่ะเด็กยุคใหม่อย่างเงี้ย
อืม แต่เดี๋ยวนะแปลว่าแปลว่าไอ้ตัวไอ้ตัวเกมที่มีปัญหาเนี่ยแปลว่าเขาฮิตอยู่ใช่ไหม
ค่ะ คือบ้านเขาฮิตอยู่อย่างอย่าง X-Shot เนี่ย คือ
อ่าฮะ
อืม
บ้านเราอาจจะฮิตมาเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว แ
อ๋
อ๋อ
ต่ว่าบ้านเขาอ่ะตอน
อ
ฮิตอยู่ตอนนี
นี้ก็ กำลัง
อ๋อ
้
มากำลังมา
โอเค
ก็เลยโอเคจัดเอาลง
นี่ไง
อืม
แข่งซะเลย
ก็ฟังดูแหมยุติธรรมดีเหลือเกินฮะ
ดี เอียงหูเลยอ่ะ เพราะว่า
เออ
เออ
มันดูแบบเอ๊ะไม่ค่อยจะตรงสักเท่าไหร่นะคะ
เอออืมอืม
มีความเอ็นเอียง
อา
ซึ่งซึ่งมันก็เลยทำให้แล้วงี้ชาติอื่นๆเขามีประท้วงเขามีปัญหาอะไรกันไหมฮะ
โอปอว่านะ จริง ๆ โดยเฉพาะนักกีฬาเนี่ยเขาก็ให้ความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า
ครับ
เฮ้ยทำไมถึงไม่มีเกมแบบนี้แบบนี้แต่
อา
แทนที่จะเอากีฬาแบบ
สุดท้าย
ฮะ
อ่า เกมที่มันแบบได้รับความนิยม
ถูกแต่สุดท้ายอ่ะเราก็เถียงเจ้าภาพไม่ได้
ครับ ก็จริง
จริง ๆก็มีการแบบ
อืม
ถกเถียงกันมายาวนานแล้วนะคะ มีเพิ่มเกมลดเกมอะไรไปเยอะ
อืม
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 เหมือนกัน
อืม
ครับ
อ่ะแต่จริงๆนะพอปอมาดูแล้วเนี่ยมันก็ยังมีกีฬาที่เรายังพอจะลุ้นได้อย่างพวกแบบ
ครับ
พับ จี Mobile อะไรเงี้ยอ่ะ
โอเค
อา
Wild Rift โอเคเราก็ยังพอมีนักกีฬาที่ทำการแข่งขันได้
อ่าฮะ
โอเค
อืม
Valorant อะไรเงี้ยแต่ว่าแหมถ้าพูดถึง
เออ
Crossfire
ฮะ
X-Shot ที่ฮิตมาแล้วสิบปีมันก็
มันมันไม่ควรใช่ไหม โอเค
คือบ้านเขาอาจจะได้เปรียบในความที่เขาเล่นในยุคปัจจุบันเออ
ฮะ มามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะถือโอกาสเชิญแขกรับเชิญของเราในวันนี้มานั่ง
ค่ะ
อือฮึ
พูดคุยเนื่องจากว่าถ้าเกิดติดตามชม Late Night Game มานะครับ ช่วงหลังนี้เราจะเริ่มเชิญตัวแทนจากพรรคการเมืองต่างๆนะครับ
อืม
มาพูดคุยกับเราในเรื่องนโยบายที่เกี่ยวข้องกับกีฬา เนื่องจากว่าอันนี้ก็ใกล้จะเข้าสู่การเลือกตั้งแล้ว
อืม
ครับ
เผื่อคุณผู้ชมอาจจะได้ฟังนโยบายทางด้านกีฬาของแต่ละพรรคแล้วใช้ประกอบการพิจารณาว่าจะออกไปเลือกใคร
อืม
วันนี้จะเป็นตัวแทนจากรวมไทยสร้างชาติครับ คุณวินสุธีรชัยครับ ขอเชิญพบกับแขกรับเชิญของเราครับ สวัสดีครับ เชิญเลยครับ
สวัสดีค
คุณผู้ชมครับสวัสดี
สวัสดี่
ะ
ครับสวัสดีครับเชิญเลยครับเชิญ
ครับสวัสดีครับคุณวินนั่งตรงกลางเลยฮะ
เชิญคุณวินเลยค่ะ
เลยครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
เชิญเลยครับโอเค
โอเคครับ
เอาแล้วครับ
คุณวินนี่เป็นตัวแทนจากรวมไทยสร้างชาติใช่ไหมครับ
ครับผม
ลงสมัครคราวนี้เป็นเป็นเอ่อ
สสปาร์ตี้ลิสต์ครับ
เป็นปาร์ตี้ลิสต์นะฮะโอเค
ครับผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์
ซึ่งคุณวินนี่ทราบมาว่าสนใจเรื่องเรื่อง e-sport เป็นพิเศษใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
อันนี้เพราะว่าอะไรฮะ
ก็จริงๆเป็นเรื่องที่ผลักดันมาสักพักแล้วนะครับ
โอเคฮะ
คือผมเนี่ยเป็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกพ่อแม่ด่าตั้งแต่เด็กว่าเป็นเด็กติดเกม
อื
นะครับ
ผมว่าโดนกันมาทุกคนฮะ
ม
โดนกันมาทุก
ค่ะ
ผมก็โดนนะฮะ
คนครับแต่ผมแต่ผมเนี่ยโดนหนักเป็นพิเศษ
อ๋อเหรอทำไมฮะติดเยอะมากเลยฮะ
ไม่หรอกครับคือคือเรามีความรู้สึกว่าการเล่นเกมเนี่ยมันเป็นการได้บริหารสมอง
อืม
อืมอืม
แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าสมองเนี่ยมันก็เหมือนอวัยวะส่วนอื่นของร่างกายนะฮะอย่างเช่นกล้ามเนื้อเนี่ยถ้าเกิดเราบริหารมันมากๆมันก็จะโตขึ้นแข็งแกร่งขึ้น
ครับ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยการที่เราบริหารสมองเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เราเรามีความเอ่อเรียกว่าไวขึ้น
อืม ครับ
นะครับ
อืม
ก็
ตอนตอนที่ติดมากๆนี่เล่นเกมอะไรฮะ
ถ้าช่วงที่หนักจริงๆก็น่าจะเป็นช่วง Ragnarok นะครับ
อื
Ragnarok
ม
ซึ่งซึ่งนะฮะ
เทียบเทียบกับอะไรเมื่อกี้เนี่ย X อะไรนะ
เอ่อ
X Shot นะ
จะ X-Shot
X Shot อันไหนเก่ากว่ากันฮะ
เออ Ragnarok นี่น่าจะเก่ากว่านะครับแต่คนรู้จักเยอะกว่าแน่นอน
Ragnarok นี่เก่ากว่า ที่ตีหนอนเลยป่ะฮะอันนี้ป่ะฮะ
โอ้โหตีทุกตัวเลยครับ
นี่เลยเนี่ยผมผมได้ยินผมก็เคยเข้าไปเล่นแป๊บนึงแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จฮะ
ค่ะ
ครับ
คือผมเข้าไปแล้วผมจำได้ว่าคนเดินกันเต็มจอไปหมดเลย
อ่
ครับ
แล้วก็มันทำไงต่อวะแต่แต่อันนี้คือ
า
คือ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 บังเอิญว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่ผมเรียนจากอเมริกากลับมาใหม่ๆพอดี
เชี่ยวชาญ อ๋อครับ
ค่ะ
ซึ่งผมไปเรียนตั้งแต่ช่วงมัธยมปลาย
ครับ
จนถึงปริญญาตรี
ครับ
ครับ
ก็รวมกันแล้วมันเจ็ดปี
อืม
อืม
นะฮะมันทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยมีเพื่อนในประเทศไทย
อืม
ดังนั้นเนี่ยการที่เราไปเล่น Ragnarok เนี่ยไปอยู่ในกิลด์เนี่ยนะครับซึ่ง
ครับ
ช่วง peak ๆเนี่ยมีถึงเกือบสองร้อยคนเนี่ยนะฮะก็ทำให้เรารู้จัก
อืม
เพื่อนใหม่ๆมากมาย
มีสังคม
อ่
ค่ะ
ที่คนที่ชอบ
า
เล่นเหมือนกัน
แบบเดียวกันนั้นอ่าประมาณนั้น
ครับ ก็จะมีประเภทแบบจัดกิลตีวอลด้วยกันนะฮะในร้านในร้านอินเทอร์เน็ต
ครับ อ่า
แล้วก็มีพาไปกินหมูกระทะด้วยกันไปไป
อ๋อมีแบบว่าอ๋อโอเค
อืมอืม อืม
มี
เที่ยว
activity
สังสรรค์
ทะเลด้วย
อื่นด้วย
กันต่ออ
กันนะฮะมันก็มันก็
อ๋อโอเคโอเค
่า
มันก็เป็น community แบบหนึ่งฮะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ช่วงนั้นผมได้ยินข่าวมาว่าแบบมีบางคนทำรายได้จากการเล่นเกมเอาอุปกรณ์ในเกมไปซื้อขายกันอะไรอย่างนี้
ครับใช่ครับใช่ครับ
คุณวินก็ผ่านประสบการณ์ช่วงนั้นมาแล้วใช่ไหมฮะ
ไอ้ไอ้ไอ้ผมมาเป็นคนซื้อผมไม่ได้เป็นคนขาย
อ๋อ
อ๋อคุณเป็นสายเปย์
ก็เนื่องจากว่าเราก็ทำงานเนี่ยฮะเราทำงานเราเรามาเล่นเนี่ยมีเวลาเล่นไม่มากใช่ไหมครับ
<laughs> อ๋อโอเค
อืม
เราก็เออถ้าเกิดสู้เขาไม่ได้อ่ะซื้อบ้างดีกว่า
อ๋อ ใช้เงินแก้ปัญหา
ซื้อ ซื้อซื้อนี่ซื้อแพงไหมฮะ
โอ
เล่าให้ฟังได้ไหมฮะว่าแบบ
้ โหถ้าเกิดยุคยุคที่ผมเล่นนะฮะช่วงประมาณปี สองพันสี่ สองพันห้า นะฮะ
ครับ
เออ
ผมประมาณยี่สิบปีที่แล้ว
ไอไอไอตัว top ยุคนั้นเนี่ยการ์ดแมงทองนะฮะเขาเรียกการ์ดแมงทองอ่าแมงสาบสีทองเนี่ย
ฮะ การ์ดแมงทอง แมงสาบสีทอง
อืม
นะสองแสนกว่าบาท
โอ้โฮ
บ้า
ยุคนั้น
ครับ
แล้วแล้วยังไงฮะมันมันพอพอถ้าเรามีถ้าเรามีตัวนี้แล้วมันทำให้เราเก่งมากเหรอฮะหรือว่าไงฮะ
นี่คือยี่สิบปีแล้วนะฮะ คือคือมันจะไม่โดนเวทมนต์
อ๋
โอ
อ่าวิสาเวทไล่
้
อ
เวทมนต์ใส่เนี่ยจะไม่โดน
ซื้อไหมฮะคุณวิน
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้น
ไม่ไหวนะ
ไม่ไหว
แพงไป
ไม่ไหวตอนนั้นก็ยังเป็นลูกจ้างเขาอยู่ครับไม่ไม่ไม่มีขนาดนั้นครับ
อ๋อโอเคโอเค แล้วแล้วแล้วพลิกผันมามาเอ่อมามาสนใจเรื่อง
เออ
e-sport อย่างจริงจังแบบไม่ใช่แค่เล่นเกมเฉยๆเนี่ยได้ยังไงฮะ
ครับ คือเอ่อจริงๆเนี่ยด้วยความที่เราชอบเกมอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเกมมือถือเกมคอมพิวเตอร์
อืม
ครับ
ผมเนี่ยก็ชอบศึกษาพวกบอร์ดเกมด้วย
ค่ะ
อ๋อบอร์ดเกมตอนนี้ก็ฮิต
นะฮะอย่างอย่างสมัยเด็กๆก็ชอบนะเล่นพวกหมากรุกนะฮะหมากรุกจีนหมากรุกฝรั่ง
อ่า หมากรุกกัมพูชาเคยเล่นหรือยังฮะระวังอย่าทำล้มนะฮะอย่าทำ
มีด้วยเหรอครับ
Drama ด้วยต้อง
ล้มนะฮะเขาห้ามนะฮะ
มีด้วยเหรอครับแต่มีมีมีฟาวใช่ไหม
ใช่ใช่ระวังฮะอ่ะโทษทีฮะต่อฮะ
ครับทีนี้ทีนี้เราเราเป็นคนชอบศึกษา mechanic เกม
อ่า
อืม
บางทีผมซื้อบอร์ดเกมมาเนี่ยนั่งอ่านกฎกติกาเนี่ยเพื่อให้รู้ว่าเออแนวคิดเขาเป็นยังไง
ครับ อืม
แล้วแล้วแล้วเราก็ไม่ได้เล่นมันนะแต่ได้รู้ว่าระบบแบบนี้มันดีหรือไม่ดี
ครับ อืม
นะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ด้วยความที่
อืม
พอดียุคนั้นเนี่ยผมได้เข้ามาเป็นสส
ครับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อืม
ค่ะ
นะครับก็จะมีน้องๆเนี่ยที่เป็นสสด้วยกันเนี่ยแหละครับ
ครับ
มาเชิญชวนบอกพี่วินเออพวกผมเนี่ยอยากจะทำ ทีม e-sport
โอเค
อืม
อ่า ผมก็ต้องลากพี่มาแล้วแหละเพราะพี่รู้ดีที่สุดในพรรคเป็นเป็น
อื
พี่เคยซื้อ
เป็น
ม
ดาบผมไว้เยอะผมจำได้
<laughs> อะไรนะแมลงทอง
<laughs> แมลงทองฮะ
ครับ
<laughs>
ฮะ
ก็ก็เลยก็เลยชวนกันไปทำทีม
เออ ค่ะ
e-sport
ครับ
ซึ่งบังเอิญที่บ้านผมเนี่ยมีทำอพาร์ตเมนต์เราก็เลยจัดเป็น boot camp ให้
อืม
อ๋
กับคนที่มาคนที่มาเล่น
อืมโอเค
อ๋อค่ะ
อ
ฮะ
ค่ะ
สโมสรเลย
โอเค
ก็
ตอน
ที่ตั้งของสโมสรนี่เหรอ
ตอนนั้นเป็นชื่อทีมอะไรแล้วก็แข่งอะไรบ้างอะคะ
เอ่อ คือจริงๆมันเกี่ยวกับพรรคเก่าอะนะฮะก็เลย
อืม
อ๋
ไม่อยากจะเอ่ยถึง
อืมอืมโอเค
อ๋อโอเค
สักเท่าไหร่
โอเค
อโอเค
โอเค
นะครับแต่ก็ก็ก็คือได้มีประสบการณ์ในการสร้างทีม
โอเค
โอเค
อืม
นะฮะแล้วเราก็เห็นศักยภาพของน้องๆนะฮะที่เรียกว่าเก่งมากนะครับแล้วก็
อืมอืม
อืม
สามารถที่จะไปแข่งระดับโลกได้
อืมอืม
อืม
ก็เลยเราคิดว่าเอ๊ะทำไม บ้านเราเนี่ยถึงไม่ผลักดันเรื่องนี้ทำไมบ้านเราถึงไม่ผลักดันเรื่อง
อืม
อีสปอร์ต ให้ไปแข่งระดับโลก
ฮะ
ซึ่งคนเนี่ยนะฮะ ทีมของเราเนี่ยอยู่เฉยๆฝรั่งก็มาดึงตัวเต็มไปหมดนะฮะ
ค่ะ
ผมได้ยินว่ามีคนหนึ่งนี่คือไปอยู่ในทีมระดับโลกเลยใช่ไหมฮะลองยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมฮะ
ครับ คือคือคือน้องน้องที่ผมสนิทมากนะครับก็คือน้องมิกกี้ปองภพ
ครับ โอเค
นะฮะก่อนก่อนมาเนี่ยผมก็ยังโทรไปปรึกษาเขาเรื่องที่จะมาดีเบตวันนี้อยู่เลยเอ้ยมามาพูดวันนี้อยู่เลย
อ๋อ ไม่มีใครดีเบตด้วยฮะอันนี้ผมฟังอย่าง
อ่าเขา
ชิลๆค่ะ
เดียว
เขาเขาไอเราโทรไปเสร็จเฮ้ยพี่ผมกำลังไลฟ์อยู่แป๊บนึงแป๊บนึง
<laughs> โอเค
นะฮะคือคือน้องมิกกี้เนี่ยเอ่อถ้าเปรียบเทียบนะครับก็คือ เป็นนักเตะนะฮะฟุตบอลในทีมสโมสรเนี่ยใหญ่ที่สุดในอังกฤษ
อ่า
นะฮะ
คุณต้องเลือกนะฮะสโมสรในอังกฤษ
ไม่อยาก
หลาย
อะไรใหญ่
จะพูด
หลายทีมด้วย
สุดฮะ
ไม่อยากพูดไหนเดี๋ยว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 มีการมาทุบกันหลังเวที
พูดเล่นพูดเล่น เรา ควรจะเป็นกลางควรจะเป็นกลางโอเคได้ครับ
ค่ะ
นะครับฉะนั้นเนี่ยเขาเนี่ยนะฮะถูกเชิญไปอยู่กับสโมสรสโมสรใหญ่ที่สุดในอเมริกา
ได้ครับ
อืม
นะครับ ก็เป็นเป็นตอนนั้นเป็น Overwatch เป็นเกม
เกม
อ๋อ
Overwatch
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 Overwatch นะครับ
อ่าเคยเล่นผมเคยเล่น
แล้วก็เขาเล่าให้ฟังเนี่ยว่าเงินเดือนนะฮะของนักกีฬา อีสปอร์ตเนี่ยในสโมสรของอเมริกาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เงินเดือน ห้าแสน บาทต่อเดือน
โอ้
โอ้โฮ
เป็นอาชีพใน
อ่ะ
ครับ
ฝันจริงๆนะฮะนั่งเล่นเกมแล้วมีคนให้ตังค์ด้วยโอเคฮะ
ค่ะ จริงๆเอ่อคุณพอจะรู้ไหมคะ อย่างที่บ้านเราเนี่ยมาตรฐานในเรื่องของเงินเดือนค่าตอบแทนเนี่ยเขาเขาจ่ายกันอยู่ที่เท่าไหร่
อืม
คือคือสโมสรที่ให้เงินเดือนเยอะในประเทศไทยเนี่ยนะครับมีมีไม่กี่สโมสร
อือหือ
อืม
ครับ
นะครับทีนี้เนี่ยมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ว่าของพวกเราเนี่ยสมองไหล
ครับ
อืม
อ๋อโดนซื้อตัว
นะฮะ อย่าง Valorant เองเนี่ย
อืม ค่ะ
มีทีมคนไทยนะฮะ
อืม
อ่า
ที่เป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทั้งชุดนะครับ แต่เจ้าของทีมเนี่ยเป็นคนต่างชาติ
อืม
อืม
คนต่างชาติเนี่ยเอาตัวคนไทยไปสร้างทีมให้กับต่างต่างชาติต่างประเทศ
โอเค
นะฮะแล้วก็ไปหากินเนี่ยชื่อเสียงเข้าประเทศเขา
อืม
อืม
นะฮะเงินเงินการแข่งขันก็เข้าประเทศเขา
อืม
นะครับแต่จ้างคนไทย
อื
โอเค
ม
นะฮะ
คือจริงๆก็ต้องมองแหละค่ะว่าเด็กไทยของเราถ้าพูดถึงเรื่อง อีสปอร์ต อะ ไม่เป็นสองรองใคร เพราะเราเห็นมานักต่อนักแล้วที่อ่ะไม่
อืมอืม
อืม
ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี ที่ไปคว้ารางวัลระดับแชมป์โลกมาจริงๆ
ครับ
Valorant เองเนี่ยก็มีนักกีฬาไทยของเรานะคะที่เหมือนแบบเข้ารอบลึกๆไปแข่งขันแบบเอ่อรายการแชมป์โลกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ ก็นี่แหละครับทีมนี้ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยนะฮะตัว
อืม
อืม
ตัวชื่อชื่อรู้สึกจะที่ทิกเกอร์เนี่ยนะฮะเขาแชมป์เรียกว่าหนึ่งในแปดเนี่ยมา
อืม
สามสี่ ปีติดกันแล้วครับ
ค่ะ อ
อืม
สามสี่ปีติดกันแล้ว
ืม
แล้วแล้วทำไม คนไทยถึงไม่ทำทีมเยอะๆแล้วปล่อยให้ชาวต่างชาติซื้อตัวไปฮะ
คือผมว่า มันประเด็นมันมีอยู่ สองสาม ส่วนนะครับ
ครับ
ก็คือหนึ่งเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเราอาจจะมองว่าการเล่นเกม
โอ้โหต้องขอโทษคุณ <laughs> วินจริงๆครับเราอยากฟังการสรุปมากแต่เราต้องไปพักกันสักครู่หนึ่งก่อนฮะเดี๋ยวกลับมานะฮะใครที่สนใจเรื่อง อีสปอร์ต เดี๋ยวจะได้ฟังเหตุผลจำให้ได้นะฮะกำลังจะเริ่มต้นนะฮะเหตุผลว่าทำไมมันถึงไม่เติบโตในบ้านเราสักครู่เดียวครับต้องขอโทษด้วยฮะ
ได้ครับ
<laughs> เขาควงมาอย่างนี้เลย